เธอใจดีจังเจ้าหญิงเงือกน้อย น้ำสักหน่อยจะช่วยดับร้อนได้ โอ้ไม่ มันว่างเปล่า มันต้องมีสักวิธีที่จะดับร้อนได้สิ
Ah.
ราชินีหิมะบอกว่าวันนี้เธอกินไอศครีมมากพอแล้วนะ ระวังนะเจ้าหญิงเงือกน้อย ไม้กายสิทธิ์ไม่ใช่ของเล่นนะ เอาไม่ เจ้าชายติดอยู่ในก้อนน้ำแข็ง เร็วเข้าราชินีหิมะ ทำอะไรสักอย่างสิ เธอต้องช่วยเจ้าชายออกมานะ ไม้กายสิทธิ์มันพังแล้ว มันใช้งานไม่ได้แล้วอะ ว้าว เครื่องเป่าผมอันนี้ทรงพลังสุดๆ มันจะละลายน้ำแข็งได้ทันทีเลย โอ้โอ้ ฉันคิดว่านี่มันไม่เป็นไปตามแผนแล้วล่ะ
Ah, na, voilà,
ไอเดียเจ๋ง วันนี้ร้อนจัง ร้อนจนน้ำแข็งละลายได้เลย
Huh?
โอ้ เดี๋ยวก่อน สาวๆ หยุดก่อน ฉันคิดว่าเจ้าชายไม่สบายนะ เธอเป็นหวัดหรือเปล่าเจ้าชาย เดี๋ยวก่อน เธอคิดจะเอามันมาทำอะไรน่ะ ราชินีหิมะ เธอวางแผนจะทำแบบนี้กับเจ้าชายงั้นหรอ ในที่สุดก็มีคนที่มีความคิดจริงๆสักที อะไรน่ะ นี่มันอันตรายมากกว่าเดิมอีก วิ่งเจ้าชาย วิ่ง ระวังนะ เจ้าชาย ไม้กายสิทธิ์อยู่ตรงนั้นเอง ในที่สุดเจ้าชายก็กลับมาขยับได้แล้ว นี่คือผลที่เกิดจากการเล่นกับไม้กายสิทธิ์ ครั้งหน้าเธอต้องระวังมากกว่านี้นะ กำลังคิดเรื่องเปลี่ยนลุคใหม่กันอยู่เหรอทุกคน ว้าวราพันเซล ผมสีรุ้ง สวยจึ้งไปเลย ฉันคิดว่าอลิสกับเจ้าชายอยากจะดูเหมือนเธอนะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านทำผมของราพันเซล พร้อมจะ makeover หรือยัง ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการสระผมดีๆแล้วล่ะ อย่าห่วงไปเลยเจ้าชาย แค่เล็มออกนิดเดียว พวกเธอจะต้องดูดีแน่ๆ ว้าว นั่นจะทำให้ผมของพวกเขาแห้งไวสุดๆ อุ๊ปส์ ได้เวลาทำผมสีรุ้งแล้ว สุดท้ายก็แค่ใช้ เวทมนต์ โอ้ไม่ พวกเขาหัวล้าน เออ สุดท้ายเธอก็ไม่มีผมสีรุ้งเหมือนกัน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหญิงนามว่าเบล เธอเป็นหญิงสาวที่เรียบร้อยและแสนฉลาด และเธอรักคริสต์มาส นั่นอะไรนะ หนุ่มน้อยขนดกคนนี้คือบีส บีสอยากจะเป็นเพื่อนกับเบลมากๆเลย แต่เขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เพื่อที่จะไม่ทำให้เบลตกใจกับพฤติกรรมประหลาดของเขา และวันนั้นเองหลังจากทำให้เบลตกใจอีกครั้ง บีสเห็นเจ้าชายรูปงามคุยกับสโนไวท์เขามีเสน่ห์แล้วก็มีอารมณ์ขัน นั่นทำให้เธอหลงเสน่ห์ของเขาเข้าเต็มเปา เมื่อได้เห็นเจ้าชายทำแบบนั้นแล้ว บีสก็เกิดไอเดีย เจ้าชายจะช่วยสอนให้เขาชนะใจเบลได้ ได้โปรดเถอะเจ้าชาย ช่วยสอนวิธีทำให้ผมเป็นเพื่อนกับเบลที บีสขอร้องด้วยน้ำเสียงวิงวอน ด้วยความมั่นใจในเสน่ห์ของตัวเอง เจ้าชายตอบว่า นี่ดูเหมือนเป็นงานหนักเลยล่ะ แต่ฉันจะช่วยนาย ดังนั้นเจ้าชายจึงรับคำขอร้องของบีส และติวเข้มบริหารเสน่ห์ก็เริ่มขึ้น นี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยอันยาวนานและไม่คาดฝันสำหรับทั้งคู่ แสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเองของนาย เจ้าชายบอกกับบีส คริสต์มาสเป็นเวลาที่เหมาะมากที่จะทำความรู้จักเพื่อนใหม่ ด้วยของขวัญ เธอจะเอาชนะใจใครก็ได้ เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญนะ เพื่อน ด้วยทักษะอันยิ่งใหญ่ของเขา เจ้าชายเสกของขวัญพิเศษให้กับสโนไวท์และมอบให้กับเธอ สโนไวท์ประทับใจในท่าทีอันสง่างามของเขา เธอกล่าวว่า เธอช่างมีเสน่ห์เหลือเกิน เจ้าชาย เจ้าชายรูปงาม ถ้าอย่างนั้นเธอช่วยติดของตกแต่งเหล่านี้ได้ไหม ฉันจะมามัวทำอะไรโง่ๆแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ ฉันต้องไปช่วยบีส เขาตอบด้วยความรำคาญอย่างไม่ใยดี สโนไวท์ตกตะลึง ดูเหมือนว่าเจ้าชายรูปงามจะมีเสน่ห์เฉพาะบางเวลาเท่านั้น ตาของบีสแล้ว ฉันดูเจ้าชายทำมาแล้ว จะยากแค่ไหนกัน เขาพูดอย่างแน่วแน่ ในขณะที่กำลังมองหาของเพื่อมอบให้กับเบล มีอะไรงั้นหรอบีส โทษทีนะ ตอนนี้ฉันกำลังยุ่ง เบลพูดอย่างเคืองๆ เธอไม่อยากโดนแกล้งอีกแล้ว บีสตั้งใจ ตอบออกไปพร้อมกับเผยความในใจว่า ฉันเอาของขวัญมาให้เธอนะ เบล หวังว่าเธอจะชอบมัน นั่นมันขยะชิ้นโตนี่ เบลช็อกกับกลิ่น แล้วก็รู้สึกรังเกียจ บีสผู้น่าสงสาร เขาอยู่ตัวคนเดียวในป่าเป็นเวลาหลายปี เขาเลยไม่รู้ว่าการให้ของขวัญที่เหมาะสมต้องทำยังไง ฉันก็ทำตามคำแนะนำของเจ้าชายแล้วนี่นาทำไมเบลยังเกลียดเราอยู่อ่ะ เขาถามตัวเอง ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงดังมาจากที่ใกล้ๆที่ไหนสักแห่ง บีสเริ่มมองดูรอบๆ นั่นมันเจ้าชายกับสโนไวท์ เธอขอความช่วยเหลือ แต่เขาไม่สนใจ เขาสนใจแต่ตัวเองเท่านั้น เหนื่อยหน่ายและรำคาญ สโนไวท์จึงจากไปในที่สุด เจ้าชายไม่ได้รู้เลยว่าอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ในตอนนั้นเองบีสรู้แล้วว่า บางทีเจ้าชายอาจจะไม่ใช่ ครูที่ดีที่สุดสำหรับสิ่งที่เขาต้องการจะเรียนรู้ บางทีฉันน่าจะทำตามวิธีของตัวเอง ตรงนี้เกือบพร้อมแล้ว เบลแค่ต้องวางดวงดาวลงบนยอดของดอกไม้ โอ้ไม่ บันไดไม่มั่นคงพอ และเบลกำลังจะร่วงลงมา แต่ทันใดนั้น บันไดก็หยุดสั่นไหว บีสนั่นเองที่ทำให้มันหยุด เบลไม่อยากจะเชื่อสายตา ฉันคิดว่าเธอน่าจะต้องการความช่วยเหลือน่ะ และฉันก็ขอโทษด้วยที่ทำให้เธอรำคาญก่อนหน้านี้ เขาพูดอย่างเขินอาย แฮปปี้ เบลวางดวงดาวบนยอดเรียบร้อยแล้ว และกระโดดลงมาพบเขา ขอบคุณบีส นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการ ตอนนี้ภารกิจสิ้นสุดแล้ว ได้เวลาสนุกกัน เบลขอให้บีสเล่นกับเธอ และพวกเขาก็มีวันคริสต์มาสที่วิเศษที่สุดเลย ร้านอาหารร้านนี้หรูจังเลยนะออโรรา แต่พนักงานเสิร์ฟหายไปไหนนะ นี่ไงโรบินฮูดมาแล้ว ตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมะ ปลาสำหรับออโรรา เดี๋ยวก่อน โรบิน ออโรราเปลี่ยนใจแล้ว ไม่ เดี๋ยวก่อน จริงๆ เธออยากกินจานนี้มากกว่า เชฟ ออโรราสั่งซุปจานเด็ดประจำร้าน ตื่นตื่นเจ้าหญิงนิทรา อืม ดูน่าอร่อยจัง เธอมีรสนิยมจังออโรรา โอ้ไม่ ซุปร้อนจนลวกปากเลย พนักงานเสิร์ฟดูเหมือนว่าออโรราโดนซุปลวกปากนะ คุณช่วยได้ไหมราชินีหิมะ เจ๋งไปเลย ซุปไม่ร้อนลวกปากมาแล้วจ้า แย่แล้ว ซุปยังร้อนเกินไป ราชินีหิมะ ขอเย็นกว่านี้อีก เยี่ยมไปเลย ฉันว่าเธอต้องชอบแล้วล่ะ สงสัยจะเย็นเกินไป ใช่ไหมออโรรา เธอชอบเลย ซุปไอศครีม สวัสดีราพันเซล ว้าว ผมของเธอดูดีจัง สวยมาก นั่นอะไรน่ะ นั่นสิ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ราพันเซล ฉันคิดว่านั่นมัน คือเหานะ อี ฮะ ฉลาดมากราพันเซล ตอนนี้เธอดูดีสุดๆเหมือนเดิมแล้ว แก้ปัญหาเรียบร้อย โอ้โอดูเหมือนว่าเธอจะมีเหาจริงๆด้วย เธอไม่ได้อาบน้ำบ้างหรือเปล่า เธอต้องจัดการกับมันนะ ดูเหมือนพวกมันจะหายไปแล้วนะ นี่มันแย่กว่าเดิมอีก ว่าแต่พวกมันมาจากไหนกันนะ เยี่ยมเลยราพันเซล น้ำและสบู่จะทำให้เหาหายไป ข่าวดีก็คือตอนนี้เธอหวีผมได้อีกครั้งแล้ว เหมือนว่านั่นจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ แปรงของเธอล่ะ เมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนี้เลยนี่นา หายไปไหนแล้วนะ เฮ้ยแปลกมาก รอยเท้า มีบางคนเอาแปรงของเธอไป ตามรอยเท้านั่นไป รอยนี้พาเราไปที่ ห้องนอนของบีส มีอะไรหรอราพันเซล อี บีสแอบเอาแปรงสุดที่รักของเธอไปใช้ แล้วเหาก็ติดมาที่แปรงนี้ด้วย มาจบปัญหานี้กันเถอะ ใช่เลยราพันเซล ถูแรงๆ เอาให้บีสสะอาดสุดๆ ทีวีไม่มีอะไรดูหรอสาวๆ ว้าว หนังสยองขวัญ มันดูน่ากลัวจังเลย เฮ้ยสโนไวท์ เธอจะไปไหนน่ะ ใช่แล้ว จะดูหนังก็ต้องมีป๊อปคอร์นสิ เร็วๆเข้า ไม่งั้นเธอจะอดดูหนังนะ ไม่เอานะ ทำไมมันนานจังเลยอะ ป๊อปคอร์นมาแล้วจ้า เริ่มดูหนังได้เลย ป๊อปคอร์นหายไปไหนหมดนะ ไม่มีทาง พวกเธอกินป๊อปคอร์นไปหมดแล้วเหรอ นั่นมันเยอะมากเลยนะ เจ้าหญิงเงือกน้อย เร็ว ไม่งั้นเธอจะพลาดดูหนังนะ ป๊อปคอร์นมาแล้ว ตาเธอแล้วออโรรา นั่นมันเยอะสุดๆไปเลยนะออโรรา เธอต้องระวังมากๆนะ ออโรรา ตื่น โอ้โอ ฉันว่าทิ้งออโรราไว้แบบนั้นเป็นความคิดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ได้เวลาตกแต่งต้นคริสต์มาสแล้ว เจ๋งไปเลยราพันเซล เธอเร็วมากๆ ดูสิ บีสก็ขยันขันแข็งเชียว ระวังบีส ลูกบอลคริสต์มาสนี่ลื่นนะ เฮ้ย เกือบไปแล้ว ขอโทษนะราพันเซล บีสไม่ได้ตั้งใจ เยี่ยมไปเลยราพันเซล แต่เรายังไม่มีดาวบนยอดเลย มันสูงเกินไปราพันเซล ราพันเซลไม่รู้ว่าจะขึ้นไปถึงยอดได้ยังไง บันได ไอเดียเจ๋งบีส อย่าปล่อยมือนะ จับบันไดไว้แน่นๆบีส ราพันเซลอาจจะตกได้นะ นั่นต้องเจ็บแน่ๆเลย บีสพยายามสุดๆแล้วราพันเซล เย้ วางดาวลงไปเลยบีส ไม่ต้องห่วงราพันเซลคอยช่วยอยู่ เย้ อย่าลืมถ่ายรูปเก็บไว้นะ ได้เวลาคลาสเรียนของราชินีหิมะ เธอวาดอะไรตลกๆอยู่หรอราพันเซล เออ มันดูสวยดีนะ เบลพูดถูก นี่ไม่ใช่เวลาจะเล่นนะ ในที่สุดราพันเซลก็ตั้งใจเรียนเหมือนกัน โอ้ เข้าใจแล้ว เธอดูไม่สนุกด้วยเลยฮะ ฉันว่าเบลแค่อยากตั้งใจเรียนนะ เธอควรหยุดได้แล้ว ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาได้นะ ว้าว เป็นเครื่องบินกระดาษที่เจ๋งมาก โอ้โอ ฉันว่าพวกเธอสองคนกำลังจะมีปัญหาแล้วล่ะ เบลผู้น่าสงสาร เธอโดนลงโทษเพราะตะโกนเสียงดัง เธอพยายามจะโดดเรียนใช่ไหมเนี่ย คราวหลังอย่าสร้างปัญหาดีกว่านะ